สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่หมอหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคม 2565 วันนี้เป็นวันพระด้วยนะคะ ใครตั้งเครื่องบูชาพระนะคะ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนท่าเปลี่ยนดอกไม้นะคะบูชาด้วยผลไม้นะคะ แล้วก็ขอโชคขอลาภขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่นะคะสำหรับสีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีแดงสีขาวและสีเขียว เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 1 เลข 4 เลข 7 เลข 6 และเลข 2 นะคะ เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวนะคะ ได้ดังนี้นะคะ 147 146 142 476 472 762 761 621 624 และ 217 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 14 17 16 12 47 46 42 76 72 และ 62 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านหมั่นทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าได้เลขจากผมผู้หญิงผมยาวนะคะ อาจจะเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะ ถ้าได้เลขมาลองดูแล้วกันสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 42153ท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตนะคะ อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้นะคะ อายุของคนเสียชีวิต เลขฝาโลงเลขรถเข็นศพนะคะ หรือถ้าจะเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะ วันนี้ร่วมทำบุญกับวัดนะคะ วัดที่เขาขอร่วมบุญนะคะ สร้างเมรุเผาศพ หรือว่า ทำบุญเกี่ยวกับเมรุเผาศพ หรือทำบุญลงศพนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณนอกจากนี้นะคะ ถ้าคุณมีบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญพระราหูนะคะ ก็เป็นสื่อนำโชคนะสำหรับคนวันจันทร์ เลขเด่นเสริมดวง 13528 ท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขธูปตาไข่เลขประจำองค์กุมารนะคะ ที่คุณมีอยู่ นอกจากนี้ถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 01628ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากอายุคนรัก อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าคุณมีแม่นางไม้แม่ตะเคียนนะคะ ได้เลขมาลองเสี่ยงดูค่ะ อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน 61285ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ และนอกจากนี้นะคะ2ตัวท้าย3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคนะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางคืนนะคะ ร่วมทำบุญกับมูลนิธิเด็กต่างๆนะคะ อย่างเช่นบ้านเด็กธรรมรักษ์โรงพยาบาลเด็กนะคะ หรือบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 19438 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้นะคะแล้วนอกจากนี้ทะเบียนรถที่คุณนั่งเช้านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวหรือรถรับจ้างสังเกตทะเบียนเอาไว้นะคะคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 71059 ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่หากแม่คุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านมันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะและนอกจากนี้นะคะคนวันศุกร์จะฝันแม่นเลขจากความฝันฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์18362ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะสื่อนำโชคจะมาจาก4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำแต่นอกจากนี้คนวันเสาร์ทำบุญอะไรไม่ว่าจะเป็นบุญพระป่าบุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธิต่างๆนะคะมีการโอนเงินไปเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์51496นะคะ มี9ก็ต้องมี6มี6ก็ต้องมี9นะคะอย่าลืมนะคะเอาละวันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันนะคะเฮงเฮงปังปังรวยๆกันมันทั้งวันเลยนะคะแล้วก็ช่วงเย็นนะคะเลขเด่นเย็นนี้รอนะคะเอาละวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ